สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมา เที่ยวผาหำหดครับ ซึ่ง เดินทางนะครับ ก็ยากลำบากครับ GPS พาหลงไปมั่วครับ ตอนแรกก็หลงไปทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นมาจนถึงจุดป้ายนะครับ แล้วก็ เลยผ่านไปเส้นทางจนสุดครับ จนสุดป่ายางนะครับ ก็วกวนกลับมาใหม่ ตรงที่ ป้ายนะครับ แล้วก็เดินทางมา ถึงจุดนี้นะครับดังที่เห็นในภาพนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้ามานะครับ ก็ จะมี ไร่ของชาวบ้านแล้วก็เถียงนาครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าไป ไร่ของชาวบ้านนะครับ ส่วนทางเข้านะครับก็จะเป็นอยู่ทางด้านนี้นะครับ ทางเข้านะครับ ก็อยู่ทางด้านนี้ ทีนี้เราก็จะเข้าไป ทาง ด้านในครับ ครับต่อไปเราก็จะเข้าไปตรงที่ จุดเช็คอินนะครับ หรือว่า ตรงจุดริมหน้าผานะครับ ครับมาถึงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็จะเป็น จุด ผาหำหดนะครับ ซึ่งก็จะหวาดเสียว อยู่บ้างครับ ทางด้านล่างที่เป็นริมหน้าผานะครับ สังเกตดูนะครับ ขอบนี้ ชันลงไปนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาเที่ยวนะครับ ถ้ามีก็ มาบ้างเป็นระยะนะครับ